เฉียงพร้านางแอนะครับ หรือต้นมั่งมี เป็นพืชสมุนไพรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนะ อันนี้เป็นพืชสมุนไพรนะครับ ที่ไม่ผลัดใบนะครับ เป็นไม้ล้อมที่สวยงามนะครับ มีการนิยมนำไปเป็นไม้ล้อมนะครับเพื่อนๆเนาะปลูกกันนะครับ ล้อมไปปลูกกรณีที่ต้นใหญ่เนาะ นี่นะครับเฉียงพร้านางแอพืชสมุนไพรแล้วก็เป็นไม้ล้อมที่ดีนะครับ กำลังได้รับความนิยมนะครับ อีกต้นหนึ่งอีกชื่อหนึ่งของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ก็คือต้นมั่งมีครับเพื่อนๆเนาะชื่อก็เป็นมงคลนะครับ เป็นสมุนไพรยืนต้นนะครับ ของเราเนาะวันนี้นะครับ เราจะมาปลูกข้างๆต้นที่คาดว่าจะตายนะครับเพื่อนๆเผื่อเขายังจะมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวก็ได้เกิดไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เราเนี่ยทำระบบน้ำให้อย่างดีเลยเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับคลุม